สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง เศรษฐาสอนมวยบิ๊กตู่ต้องแก้ปัญหาปากท้องประชาชนด้วยวิธีนี้ เศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย หอบคณะลงพื้นที่นครสวรรค์ รับฟังปัญหานักธุรกิจ ภาคเอกชน สอนมวยบิ๊กตู่ต้องกล้าตัดสินใจ แก้ไขปัญหาโครงสร้างราคาน้ำมัน ชี้ไทยอยู่ในหลุมดำประเทศรายได้ต่ำมานานเกินไปแล้ว เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 นายเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายณัฐวุฒิใสเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย นายจักรพงษ์แสงมณี คณะกรรมการทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย และนายทะเบียนพรรค ชัยวัชรงค์ คณะกรรมการทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยพร้อมคณะ ลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อรับฟังปัญหาและเสียงสะท้อนผู้ประกอบการ นักธุรกิจและภาคเอกชนในพื้นที่ รวมไปถึงสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำ เพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับจัดทำนโยบายพรรคเพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน โดยตัวแทนผู้ประกอบการและภาคเอกชนสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้าง โดยเฉพาะราคาน้ำมัน แก๊สหุงต้ม และค่าไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้น กระทบกับต้นทุนการผลิต รวมไปถึงการสอบถามแนวทางแก้ไขปัญหา ราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นโยบายภาครัฐกลับเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนขนาดใหญ่ พร้อมทั้งฝากให้พรรคเพื่อไทย พิจารณาผลักดันการจัดตั้งสภาการขนส่งแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ประกอบการขนส่ง นายเศรษฐากล่าวว่า ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชน และผู้ประกอบการค่อนข้างยากลำบาก รายได้ของพี่น้องประชาชนที่ไม่เติบโต ค่าครองชีพพุ่งสูง ส่วนหนึ่งมีปัจจัยจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น หากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล จะพิจารณาแก้ไขปัญหาโครงสร้างราคาน้ำมันอย่างเร่งด่วนและจริงจัง ดังนั้นขอส่งข้อความไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ให้กล้าตัดสินใจแก้ไขปัญหาให้ประชาชน พิจารณาการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมัน และการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันอาจต้องหยุดก่อน เพื่อให้ราคาน้ำมันลดลงมาก่อน เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาให้ประชาชน พรรคเพื่อไทยมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำ โดยวางเป้าหมายที่จะทำให้ GDP โต 5% ต่อปี ซึ่งน่าจะทำได้ เนื่องจากพิจารณาแล้วว่า ช่วงที่ผ่านมาการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้รับการให้ความสำคัญน้อย และผู้รับผิดชอบไม่ได้ลงมาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ซึ่งเราอยู่ในหลุมดำของประเทศรายได้ต่ำมานาน จึงจำเป็นต้องเกิดการกระตุ้นครั้งใหญ่ เพื่อให้เศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนไปได้ นายเศรษฐากล่าวว่าสำหรับปัญหาราคาสินค้าเกษตรนั้น จะต้องมีการแก้ไขในหลายด้านทั้งปัญหาผลผลิตตกต่ำ ระดับราคาที่ตกต่ำมานาน ไปจนถึงเรื่องน้ำท่วม น้ำแล้ง พรรคเพื่อไทยมีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะการหาตลาดใหม่ๆที่จะทำให้เรามีโอกาสมากขึ้น ในเรื่องของการยกระดับราคา รวมไปถึงเรื่องน้ำท่วม น้ำแล้ง ที่จะต้องมีการลงทุนเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืน ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ